ตุ๊ก
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้านะครับผม เอฟ ซี นะครับผม ก็จะมารีวิวมีดเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมีงานฟันกับงาน ฟันให้ดูสองเล่มนะครับผม มีฟันให้ดูสองเล่มนี้นะ เล่มนี้จะเป็นของคุณนเรศนะครับ กับ คุณอะไรนะ
ยอด
คุณยอดนะผมเล่มนี้ของคุณยอด ของคุณยอดจะเป็นทรงใบข้าวนะครับผม ของคุณนเรศจะเป็นทรง อะไรนะ
ตรงนี้แหละ
นี่ครับของคุณนเรศนะผม ของคุณนเรศจะเป็นของทรงมาเชเต้นะครับผม มาเชเต้นะครับผม จะมาทดสอบการฟันสองเล่มนะครับผม ส่วนที่เหลือนี่จะรีวิวรีวิวให้ดูเฉยๆนะครับผมไม่ได้ฟันฮะ นี่ของคุณ
ทศพล
ของคุณทศพลนะครับ สภาพคือยังไม่ได้ขัด เคลือบนะครับผมสภาพดิบๆนะครับ ของคุณทศพลนะครับเล่มนี้ กำหนดส่งวันนี้นะครับผม ของคุณอะไรเอ่ยนี่ นี่นี่คุณคุณทศพลอยู่นี้
คนเดียวกัน
เหรอ
อืม
อันนี้ก็ของคุณทศพลนะครับผม อันนี้ทรงพิเศษนะครับผม ใหญ่พิเศษนะครับผม โลหกขีดนะผมเล่มนี้ หนึ่งกิโลหกขีดครับผม นี่เนี่ย
ของคุณโล
อันนี้ของคุณโลนะครับผม สองเล่มนะครับผม คือ ลูกค้าสั่งให้ทำ เหมือนกันนะครับผมเหมือนกับแฝดนะครับผมสองเล่มเหมือนกัน ทุกส่วนนะครับ ของคุณโลนะครับผม กำหนดส่งวันนี้นะครับ
ของคุณประเทือง
เล่มนี้ของคุณประเทืองนะครับผมของคุณประเทืองนะฮะ พี่เขาไม่ให้ฟันนะครับผมรีวิวให้ดูเฉยๆนะครับ สภาพคือยังดิบๆนะครับผมยังไม่ได้เคลือบนะครับผม รีวิวเสร็จจะได้ไปเคลือบนะครับผม ของคุณประเทืองนะฮะ ผมมาดูใกล้ๆครับ จะมาฟันแค่สองเล่มนะครับผมวันนี้ มาครับผม วันนี้จะมาฟัน กิ่งมะม่วงครับผม เนื่องจากว่านะครับผมลูกค้าบอกว่า ไม้ไผ่จะหมดกอแล้วนะครับลูกค้าไม่ให้ฟันไม้ไผ่นะครับผมลูกค้าอยากให้ฟันไม้มะม่วงนะครับผมมาดูครับผม นี่เลยครับ นี่เลยนะครับผม กิ่งใหญ่ๆนะ มาดูครับ ในขนาดครับผม ย้าย ข้างใหม่ครับ นี่เลยฮะมา นี่จะเป็นของคุณนเรศนะครับผม นี่จะเป็นของ นี่จะเป็นของคุณยอดนะครับ ตรงไหนดี นี่เลย อ่ะ เป็นไม้มะม่วงนะครับผม มาดูไม้ไผ่ที่ นี่ดีกว่า ไม้ไผ่หมาดนะครับ นี่นะครับ ของคุณนเรศ ในของคุณยอดนะครับผม ครับผมก็ ฟันได้นะครับผม เรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับไม้มะม่วงนะครับวันนี้ ลูกค้า บอกว่ากอไผ่จะหมดนะครับผม <laughs> เปลี่ยน <laughs> อยากให้เปลี่ยนใหม่มั่งครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สั่งมาแล้ว มีความล่าช้าผมก็ต้องขออภัยนะครับผม แต่ตอนนี้ก็เร่งมือนะครับผมเร่งมืออยู่นะครับผม ก็สอบถามเข้ามาได้นะผมสอบถามคิวเข้ามาก็ได้ครับผม ว่าถึงไหนแล้วนะครับผมเนาะ นี่จะเป็นของคุณประเทืองนะฮะ ของพี่ประเทืองนะผมเล่มนี้ จะขัด ขัดทิ้งรอยค้อนนะผม ประมาณนี้นะผมนี่คือสภาพที่ยังไม่ได้เคลือบนะครับผม ยังรอขัดอีกรอบหนึ่งนะครับผม สองเล่มนี้ของคุณโลนะผมเนาะ ผมไม่รู้ว่าชื่อชื่อจริงของลูกค้าชื่ออะไรไม่รู้นะครับผม ก็ นี่ครับผมนี่ของคุณโลนะครับผมกำหนดส่งวันนี้เหมือนกันนะครับผม เล่มนี้สองเล่มนี้จะเป็นเล่มแฝดนะครับผม ส่วนสองเล่มนี้พิเศษสองเล่มนี้จะเป็นของคุณทศพลนะครับ นี่ครับ นะครับเบ็ดเสร็จแล้วอยู่ที่โลหกขีดนะครับผมเล่มนี้เล่มใหญ่โลหกขีด ความหนานะครับผม ส่วนนี้จะเป็นของคุณยอดนะครับผม ที่รีวิวฟันไปเมื่อกี้นี้ กับ ของคุณนเรศนะครับผม ทรงมาเชเต้นะครับผมเนาะก็ แต่ละคนอาจจะเรียกชื่อทรงไม่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าชื่อ เพราะว่าทรงมีดมันได้กลายพันธุ์ไปหมดแล้วนะครับผมไม่มีทรงเดิมแล้วนะครับผมไม่มีทรงดั้งเดิมนะฮะ จะมีการพลิกแพลงกลายพันธุ์ไปนิดหน่อยนะครับผม แล้วแต่ลูกค้านะครับลูกค้าสั่งให้เปลี่ยนแปลงนะครับผม ส่วนมากจะไม่ค่อยมีทรงแบบต้นฉบับเลยนะครับผม ครับผม ก็ที่จบไปนี้ก็คือการฟันรีวิวนะครับผม ก่อนส่งของนะครับผมเนาะ ลูกค้าอยากให้ฟันไม้ให้ดูนะครับผมก็จัดไปตามคำขอเลยนะครับผม ก็สำหรับลูกค้าที่ สั่งของมาแล้วนะครับผมที่กำหนดส่งล่าช้านะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับผม เราก็เร่งอยู่นะครับผมตอนนี้ก็เร่งอยู่นะครับผมเนาะ ทางทีมงานก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับผมก็กำลังเร่งให้อยู่นะครับผมเนาะ แล้วก็ก็สามารถ สอบถามเข้ามาได้นะครับผมว่าคิวถึงไหนแล้วนะครับผมเนาะ ก็ไม่ว่ากันนะครับผม ตอนนี้ก็ได้มารีวิวเป็นการจบไปแล้วนะครับผมเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะ มารีวิวให้ดูอีกแล้วครับผมก็มีลูกค้าหลายท่านที่ที่ที่ ที่กำหนดรีวิวให้ดูไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะ ก็แล้วแต่ลูกค้าท่านไหนที่อยากให้รีวิวก็สามารถ เอ่อ แชทมาในไลน์นะครับผมเนาะเพื่อบอก ได้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมลูกค้านะครับผมแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านเลยที่ ที่ที่ ให้กำลังใจแล้วครับ แล้วก็ ให้การไว้วางใจกับทีมงานนะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับผม